สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็นเซตนี้ครับเซตร้อง Autotune นะครับสำหรับเกม fivem แล้วก็ Roblox นะครับเป็นตัว V2 นะครับตัวนี้นะครับตัว V1 กับตัว V2 จะคล้ายๆกันครับแต่ตัวเนี้ยตัว V2 ครับจะเสถียรกว่าในการที่เราจะไปใช้สดๆนะแบบว่าร้องสดกับ beat เลยนะครับเราสามารถใช้ได้แบบ delay น้อยมากครับผมแทบจะไม่ delay เลยนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการอยากใช้ Autotune นะครับไปใช้ในเกมนะหรือไปพูดคุยในเกมนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ไมค์ USB นะครับซึ่งมันจะตัวนี้จะผมจะแก้ในเรื่อง delay ละนะครับตัวนี้ไม่พอครับสามารถเอาใช้อัดเพลงทำเพลงได้นะครับตัวนี้ preset เซตนี้นะครับที่ผมทำมานะครับ ราคาแค่หลักร้อยครับสามารถเข้ามาดูดิสได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังรีวิวกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับยังตื่นมาแล้วครับ เทความกังวลฉันลงในก้าวเธอรู้อยู่แล้วลายสายที่เราเลือกกันแล้วเธอก็รู้อยู่แล้วฉันเทความกังวลลงในก้าวเธอก็รู้อยู่แล้วลายสายที่เราเลือกกันแล้วเธอก็รู้อยู่แล้วว่าได้ชื่อ คือว่าได้ชื่อคือ เธอก็รู้อยู่แล้วเธอก็รู้อยู่เธอก็รู้อยู่เธอก็รู้อยู่แล้ว สำหรับสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปในไฟล์นะครับก็จะมีนะครับเป็นโปรแกรม flstudio นะครับตัวเต็มนะครับเวอร์ชัน21นะครับแล้วก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ Voice Meter Potato นะครับแล้วก็จะมีตัว VB Cable นะครับแล้วก็จะมี VAC Cable นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น Plugin Autotune Pro ครับแล้วก็จะเป็น T-Pan นะครับ Autotune นะครับแล้วก็จะเป็น Plugin Reverb Delay นะครับแล้วก็จะเป็น Setting Effect ร้องนะครับแล้วก็จะเป็นไฟล์โปรเจกต์นะที่ผมทำไว้นะแบบว่าเปิดแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจหรือว่าอยากได้หรือว่าอยากให้รีวิวเซตไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้ใน Discord เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละ ขอลาไปก่อนครับผม